ลับๆของชายชู้ วอท มีใครอยู่บ้างรายงานตัวหน่อย คนหล่อรายงานตัว แหวะแหวะ ชมตัวเองก็ได้ละวะลับ ก็มันเรื่องจริงเว้ย ไม่เชื่อถามเล็กน้อยสิ สำหรับฉันคานหล่อที่สุดเลยนะ แบร์หล่อกว่าจ้า จ้า หล่อหล่อ เออ ฉันจำเป็นต้องตอบคำถามนี้ด้วยเหรอ ไม่ต้องหรอกถ้ามันฝืนใจเธอ หุบปากไปเลยไอ้แบร์ เล็กน้อยเขาแค่เขินต่างหากล่ะ เฮ้อ ฉันไม่มีเวลามานั่งคุยสนใจเรื่องพวกนี้หรอกนะ ตอนนี้ฉันมีเรื่องให้คิดมากมายเลยล่ะ อ้าว แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเนี่ย ให้ฉันไปหาไหม จริงๆก็ดีนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้อยู่บนรถคานน่ะ หืม หมอนั่นขับรถอีกแล้วเหรอ ติ๊ดแตกซะไม่มี แล้วนี่มันพาเธอไปไหนล่ะ ไม่รู้เลย ถามคานแล้วไม่ยอมบอก สงสัยจะเซอร์ไพรส์มั้ง ว่าละ หมอนี่เจ้าพ่อเซอร์ไพรส์เลยล่ะ เธอคงมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ได้ทุกวันน่ะ อืม สงสัยจะใช่ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์เหมือนกัน หืม เรื่องอะไรอะ เรื่องมันยาว พวกนายจะมีเวลาคุยกับฉันเหรอ ช่างเถอะ ฉันไม่อยากพูดถึงแล้ว เล่ามาเถอะน่า ใช่ใช่ เขาไม่อยากเห็นที่รักทุกข์ใจแบบนี้นี่นา ฉันมีเวลาทั้งวันเพื่อคุยกับเธอ เขาก็ว่างว่างนั่งอ่านสามวันสามคืนยังได้ คืองี้ ฉันแอบเห็นสร้อย ฉันแอบเห็นแหวนที่ห้อยอยู่ที่สร้อยคอของคาน มันสลักตัวอักษรไว้ด้วยนะ มีตัว อาร์ และก็ตัว อี อยู่กับตัวอะไรอีกก็ไม่รู้ พวกนายรู้ไหมว่ามันเป็นชื่อใคร โถเอ้ย ไอ้คานหญิงเยอะจะตาย พวกเราจะจำชื่อได้หมดเหรอ อืม ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เขาเป็นสเปคที่สาวๆชอบเลยนี่นะ จริงเหรอ แต่คานดูไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยนะ หมอนั่นน่ะเหรอไม่เจ้าชู้ ฮ่าฮ่า เธอหลงกลมันแล้ว มันน่ะเสือร้ายยิ่งกว่าฉันซะอีก ไอ้ตัวอักษรที่เธอว่ามันน่ะก็คงเป็นชื่อแฟนเก่ามันสักคนนั่นแหละ ชัวร์ป้าบ ฉันคุ้นๆว่ามีอยู่คนนึงชื่อไอรีน หรืออาจจะเป็นยัยนี่ก็ได้นะ โอ้ ฉันลืมนึกถึงชื่อนี้ไปเลย อ่ะ จริงๆด้วยต้องใช่แน่ๆเลย อ้าวเวรกรรม ไอ้คานมันคงจะรักยายนี่มาก ถึงขั้นสลักชื่อไว้บนแหวน แถมยังห้อยเป็นสร้อยคออีกต่างหาก เธอยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมอ่ะ พวกนายเคยเจอไอรีนใช่ไหม หน้าตาเธอเป็นยังไงล่ะ จริงๆเนาะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไม่มีใครมีเรื่องชู้สาวเลยนอกจากคานเนี่ยแหละ สงสัยจะเป็นสเปคของผู้หญิงจริงมั้ง เจ้าชู้เนี่ย เจอกันครั้งสองครั้งมั้ง ก็สวยดีนะ แฟนในคานก็สวยน่าซัดทุกคนแหละ นมโตๆกันทั้งนั้นยกเว้น ยกเว้นใครเหรอลับ ยกเว้นเธอไง ฮ่าฮ่า อีตาบ้าลับ จะว่าไปทำไมเธอต้องสนใจสร้อยคอไอ้คานด้วยล่ะ นั่นสินะ มันจะห้อยใครไว้ที่คอก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเธอนี่นา หรือว่าเธอจะชอบมันเข้าจริงๆแล้ว นั่นสินะ ฉันคงชอบเขาเข้าแล้วล่ะ เปล่า ฉันก็จะได้ระวังตัวไว้ไง ถ้าเขามีคนในใจฉันจะได้ไม่ถลำลึก เออ คานบ่นที่ฉันมัวแต่เล่นเครื่องเช็ด เออ คานบ่นเรื่องที่ฉันมัวแต่เล่นเครื่องแชทแล้วล่ะ โอ๊ะ คานพาฉันมาถึงที่หมายแล้วล่ะ ฉันต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย อ้าว ไงงั้น ชิ่งกันดื้อๆ เคเค แต่อย่าชอบไอ้คานเลย นั่นสิ ชอบผมดีกว่า ฉันรักเดียวใจเดียวนะ Lek noi ไม่รู้ไม่ชี้ ไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณพวกนายมากๆเลยนะ